สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับคลิปนี้อยู่ที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ฝนยังตกพรำๆอยู่นะครับโอ้โหเมื่อกี้เล่นเละเทะเลยนะครับ เดี๋ยวขบวนที่จะเข้าจอดนะครับเป็นรถด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ
แชร์เอาตอนไหนนะแชร์เอาตอนขายของ
วันนี้ใช้ฮิตาชินะครับ หมายเลขสี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ <laughs> เอ้ยยังไงนะครับ เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะคล้องห่วงที่เสานะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ รถล่าช้าอยู่ประมาณสี่สิบกว่านาทีนะครับวันนี้นะครับ โล่งโจ้งเลยนะครับวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสิบหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
ผู้โดยสารน้อยมากเลยนะครับวันนี้ บนขบวนรถนะครับไม่มีเลยนะครับ ถ้าเป็นสัปดาห์หน้าก็ น่าจะมีการเดินทางกันเยอะนะครับ เพราะช่วงสัปดาห์หน้าจะเป็นช่วงของ การหยุดยาวนะครับหยุดอีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ เราถ่ายอยู่เหรอ อะไรพี่